NC Style Presents สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะพาไปเที่ยว แก่งสาวน้อยรีสอร์ทจังหวัดนครนายกนะฮะก็จะเริ่มนัดกันที่ปั๊มน้ำมันนะครับผมแนะนำท่านแรกพี่แนทครับผมอันนี้น่าทำยักคิ้วหลิวตาโอ้โหหล่อจริงเลยไว้คนนี้ ก็วันนี้เราก็จะไปกันทั้งหมด 6 คันนะครับ 6 คนหรือ 6 คัน 5 คันเนี่ยแหละประมาณนี้แหละฮะ เดี๋ยวเข้าไปนับกันอีกทีในกลางทางนะฮะก็ขับกันไปกินลมชมวิวแบบชิลๆเราไม่รีบนะครับผมทริปนี้จะเน้นขับแบบชิวๆพี่รอผมก่อนดิพี่เมื่อกี้ผมโอ้โหวิจะรีบไปไหนอะพี่ น่าจะไม่ทันพี่เขาครับเดี๋ยวขออนุญาตขับตามนิดนึงนะฮะ ทันแล้วนะครับผม ก็บรรยากาศสองข้างทางนี่เรียกว่านะ สบายหูสบายตานะครับขับกันไปแบบไม่ต้องรีบรถลาไม่เยอะ และระหว่างทางแล้วก็แวะ ซื้อข้าวซื้อของเข้าไปนะครับตุนเสบียงกันนิดนึงเพราะเราไม่มั่นใจว่าข้างในเนี่ยจะมีเสบียงเพียงพอให้พวกเราหรือเปล่าเพราะพวกเรากินเก่งกันมาก ก็เดินทางมาถึงทางเข้านี่ทางเข้านะครับผมใกล้จะถึงแล้วนะฮะอีกไม่กี่อึดใจแล้วก็จะเดินทางไปถึงรีสอร์ทแก่งสาวน้อยแล้ว ทางเข้าที่ผมว่าโอเคนะไม่มีทางลูกรังไม่มีขรุขระนะครับเป็นถนนโอเคเลย เอาไว้ อย่างน้อยเห็นน้ำตกแล้วครับแวบๆก็ยังดีฮะ โอเคเริ่มเข้าทางลูกรังนะครับอันนี้ก็แปลว่าเราใกล้ถึงแล้วและในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงแก่งสาวน้อยนะครับผมก็พักผ่อนกันตามอัธยาศัยนิดนึงนะครับคุยเฟื่องเรื่องรถกัน นี่นะฮะ เหล่า biker ทั้งหลายน่านี่สาวน้อย biker สาวน้อยคุยก่อนเอาไม่คุยเอางั้นหมุนกล้องเล่นก็ได้ให้เวียนหัวสักหนึ่งที <laughs> นะฮะ นี่ก็มาดูบรรยากาศนะน้ำตกของเรา
กลับทางเดิมกลับตรงนู้นเลย
อันนี้ทาซานครับเราเจอทาซาน หนึ่งท่านกำลังพยายาม ว่ายทวนกระแสน้ำไป เพื่อข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งไม่รู้เขาจะข้ามไปทำไมนะก็ยังเป็นคำถามที่ค้างคาใจอยู่ ยังครับความพยายามของเขายังมีอยู่ยังเดินได้อยู่ครึ่งตัวเอาไว้เริ่มจ้วงแล้วฮะจ้วงแล้วจ้วงแล้วไปแล้วครับไปแล้วเขาไปแล้วเขาไปแล้วในที่สุดในที่สุดในที่สุด เอาแล้วครับมาดูกันนะโอ้โหเอาตะเกียกตะกายไว้ในที่สุดเขาก็ ขึ้นฝั่งได้สำเร็จนะครับโอ้โห ดีใจเว้ย แน่ยิ้มยิ้มเหนื่อยเดรู้นะหลังจากที่เขาเห็นเขาเล่นแล้วแปลว่ากระแสน้ำนี้เล่นได้นะ เราก็มาโดดน้ำกันนะนั่นแหละจัดไปครับ เรียบร้อยหนึ่งน้ำครับผม เอาเดี๋ยวพี่ทาซานพี่เขาให้มาโดดน้ำพี่ไม่ได้มาวิ่งกระโดดไกลพี่จะไปไหนพี่คุยกันก่อนเอา โอ้โห นั่นไง นะอันนั้นผู้ชายปล่อยไปครับมาดูอันนี้ดีกว่าโอ้แม่สาวน้อยของเราเนี่ยโอ้ยแม่เจ้าพระชุนคุณล่องเอ้ยอ้าวรีบปล่อยไปไหนลูกเอ้ย โอ้โห วิน้ำจะหมดลำธารไหมนะตกลงไปอ๋อโทษครับไม่ได้แซวนะฮะ เฮ้ยแต่พี่คนนี้นี่มาแปลกมากปล่อยมือพี่ปล่อยมือปล่อยมือ โอ้โหนี่ biker ในคราบทาซานนะ <laughs> นะฮะก็
มาเล่นน้
เล่นน้ำกันวนไปนะครับแต่ไม่ทันไรฮะน่าเสียดายมากที่ความสนุกในการเล่นน้ำต้องจบลงเพราะว่าเจอพายุโซนร้อนเข้าไปก่อนนะนี่ดูบรรยากาศนะลมพัดแรงมากครับผมแล้วก็บรรยากาศน่ากลัวมาก
ต้นไม้ โหเสียง โอ้โห ลมแรง
ไม่ไหวจริงๆนะก็คงต้องพักกิจกรรมในการเล่นน้ำไว้แค่นี้โอ้โหน่าเสียดายมากผมบอกเลย ก็มาพักทานข้าวกันก่อนที่จะกลับกรุงเทพกันนะฮะนี่ก็เป็นมื้อเย็นชิวๆของพวกเรานะฮะ หิวไง เล่นเหนื่อยก็กินเยอะนะหิว ในที่สุดก็ถึงเวลาที่เราต้อง เดินทางกลับกทมกันแล้วนะครับไม่อยากกลับเลยนะบอกเลยว่า ยังอยากเล่นน้ำอยู่เลย ไงก็ฝากไว้ด้วยครับผมแก่งสาวน้อยนครนายกคลิปนี้ครับผมชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ครับถ้าทั้งชอบทั้งแคร์ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดให้หมดเลยนะฮะ สายคุยไม่ลุยเยอะ NC Style Ride กราบสวัสดี